นี่คือตัวหูฟังที่ผมรู้สึกว่าคุ้มค่าที่สุดที่ผมซื้อมาทดสอบเองนะเพื่อนๆ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้เพื่อนฟัง หูฟังตัวนี้มีชื่อว่า Soundcore รุ่น อาร์ ห้าสิบ ไอ NC อุปกรณ์ภายในกล่องตัวนี้จะมีคู่มือ จุกเปลี่ยนหูฟังอีกสองไซส์ ไซส์ S และก็ไซส์ L สายชาร์จแบบ Type C และก็ตัว Soundcore อาร์ ห้าสิบ ไอ NC สำหรับตัวผมเองนะครับก็ได้ทดสอบหูฟังมาหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับผมยังคิดในใจว่าเอ๊ะผมพลาดได้ไงทำไมถึงผมไม่เคยลองฟังหูฟังยี่ห้อ Soundcore ทั้งที่เขาเป็นแบรนด์เครื่องเสียงชั้นนำระดับโลกแบบนี้ ผมก็ลองเข้าไปดูตลาดออนไลน์ โห ยอดขายเนี่ยสูงมากๆเลยครับ ผมก็เลยลองสั่งรุ่นที่คิดว่าราคาย่อมเยาที่สุด ผมก็ได้รุ่นนี้มาในราคาประมาณหลักร้อยกลางๆประมาณนี้ครับ เพื่อนๆลองดูดิว่าเห็นไหมครับไอ้ตรงพับแบบนี้เขามีความใส่ใจของตัวหูฟังอ่ะ มันสามารถดึงออกมาแล้วก็วางโทรศัพท์มือถือเราได้ด้วยนะครับ ทั้งดีไซน์ที่ดูน่ารักสวยงาม และวัสดุที่ผมจับเนี่ยเป็นพลาสติกแบบ เอ บี เอส แต่ว่าเกรดอย่างดีเลยนะครับ มันรู้สึกว่าละมุนมากๆเลย เพื่อนๆลองดูหูฟังดิเห็นไหมหูฟังเนี่ยเขามีโลโก้เนี่ยโลโก้แบบนี้ผมมองว่าคล้ายๆกับของ Beats นะครับ แต่ว่าเขาก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขา แล้วก็รูปทรงต่างๆเนี่ย ผมว่ามันดูน่ารักมากๆเลยนะสำหรับเจ้าหูฟังรุ่นนี้ การชาร์จครั้งเดียวนะครับ สามารถใช้งานได้นานถึง สิบ ชั่วโมง หากชาร์จพร้อมเคสชาร์จเนี่ยใช้งานได้ถึง สี่สิบห้า ชั่วโมงเลย ตัวหูฟังมีระบบการตัดเสียงรบกวนแบบ เอ เอ็น ซี สามารถตัดเสียงรบกวนได้ถึง สี่สิบสอง เดซิเบล ซึ่งตัวนี้ผมทดสอบแล้วทำได้จริงๆครับ รอบๆตัวหูฟังนะครับ มีไมค์ถึง สี่ ตัว เพิ่มประสิทธิภาพในการสนทนาได้เป็นอย่างดี รองรับบลูทูธ ห้าจุดสาม driver ขนาด สิบ มิลลิเมตร บวกกับเทคโนโลยี Bass Up นะครับ เสียงคมชัดเบสแน่น ตรงนี้จริง การกันน้ำระดับ ไอ พี ห้าสิบสี่ กันฝุ่นและกันน้ำระดับสูง แต่ว่าไม่แนะนำให้ใส่ว่ายน้ำนะครับ จริงๆแล้วผมเองก็ไม่เคยชมหูฟังรุ่นไหนมาก่อนที่แบบมีความจริงจังขนาดนี้นะครับ หูฟังรุ่นนี้เพื่อนๆจ่ายเพียงแค่หลักร้อยกลางๆเนี่ย แต่ว่าผมบอกเลยว่าคุณภาพของเสียงนะครับ ที่เขามีมาให้เนี่ย มันอยู่ประมาณหลักพันนะครับ บอกเลยว่าเป็นหลักพันแน่นอน มันไม่ใช่แบบร้อยสองร้อยหรือกระจอกกระแจ๊ก มันไม่ใช่อย่างนั้นเลย มันดีกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากๆ ในส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็จำลองวิธีการใส่ให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆลองดูสิครับว่าหูฟังเนี่ยเวลาใส่ในใบหูเราแล้วเนี่ย มันดูแบบว่าละมุนดูสวยงาม ทำให้หูเราเนี่ยดูสวยขึ้นมาเลยอะ ความพิเศษของหูฟังรุ่นนี้นะครับ ยังมีแอปรองรับอีกด้วย แอปมีชื่อว่า Soundcore ดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS ยิ่งเพื่อนๆมาใช้หูฟังร่วมกับแอปพลิเคชันนะครับ ผมยิ่งทึ่งเข้าไปใหญ่ เพราะมีโหมดต่างๆในการเปลี่ยนไม่ว่าเป็นโหมด Transparent หรือโหมด Noise Cancelling เนี่ย ตัดเสียงรบกวนแบบได้สนิทมากๆนะครับ นี่ที่สำคัญตัวนี้เลย เป็นโหมดแบบว่า สาม ดี เพื่อนๆรู้ไหมว่าพอผมกดปุ่ม สาม ดี เนี่ย คุณภาพของเสียงเนี่ยเพิ่มขึ้นหนักเข้าไปอีก และผมยังสามารถเลือกใช้ อี คิว นะครับ ที่เขามีมาให้เนี่ยมากกว่า ยี่สิบสอง แบบเนี่ย ตามที่เราต้องการได้อีกด้วย โอ้โห เจ๋งสุดๆเลยอะ หรือเพื่อนๆจะเลือกปรับแต่ง อี คิว เนี่ยตามความต้องการของเพื่อนก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ภายในแอปพลิเคชันเราสามารถเลือกตั้งค่าการทำงานของหูฟังได้ ทางด้านซ้ายด้านขวา ไม่ว่าจะเลือกให้กดแตะหนึ่งครั้งเป็นแบบไหน กดแตะสองครั้งเป็นแบบไหน ก็สามารถเลือกตามความต้องการของเราได้เลยนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะดูหนัง ฟังเพลงหรือเล่นเกม ผมบอกเพื่อนๆได้เลยครับว่าหูฟังรุ่นนี้มิติของเสียงเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าดีเกินราคาอย่างแน่นอนครับ เสียงสูง เสียงกลาง เสียงต่ำ เสียงใส หรือแม้ทั้งเบสเนี่ยผมบอกเพื่อนๆได้เลยว่ามาครบจริงๆครับ ซื้อหูฟังหลักร้อย แต่ได้คุณภาพเสียงเนี่ยหลากหลายพัน สำหรับเพื่อนๆที่ตั้งงบการซื้อหูฟังไว้ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ผมบอกเพื่อนได้เลยว่าตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆจริงนะครับ หากเพื่อนท่านไหนสนใจเนี่ยดูตรงตะกร้าที่ผมปักไว้ได้เลยครับ